หมดแล้วได้หมดหมดบ่
แล้ว กูแปดสิบสอง คิว อยากจะดำมือ
โอ้ หนาวดำเนาะคุ้มค่า
บ่ได้งามปานใด
งามกว่าอย่า คือก็หน้าดำคือผู้งามตื่น เบิด โหนี่
กูงามแล้ว
มึงอะไร แม่นบอก
แม่น ได้แล้วได้อ้น
ก็ได้แล้วเอามาแล้วไม่เงินนะจ่ายเขา
เอออีกคนบ้านนอกจ่ายเพลงพี่น้องบางคนบ่เคย <laughs> เขาจ่ายตั้งแต่ซื้อชาเขียวเด้อสองแก้วนะ เออเอามาพี่ <laughs> ว่าเอามาในแม่เงินเลย ของนั่นนี่เขาสั่งปุ๊บเขากระจายเงินปั๊บเนาะผมว่าเอามาในแม่เงินเขาว่าเอานั่งซะก่อนฮ้อนเนาะนั่งมีมีแห้งว่ะยังไม่ได้แล้วดอกนะ เอามาพอฮอดสิบนาทีครับ ยังเอามาหลวงเอามาหลาย
ว่าเอามาเลยมันเป็นหยังมันเผื่อเผื่อเผื่อมันเสียดิ เผื่อตัวนี้มันเหี่ยหล่นเนาะหล่นเหี่ย มันสำรองเขาให้อยู่แล้วเขาไม่ได้ขี้เออ
แซ่บ ใช่ปะ
อันเดียวกันนั่นเลย
ชาเขียว
เราเราเห็ดกระหอมแบบนี้เนี่ย สาวพันหนึ่ง
ข้างหน้า
เก้าพัน จกหน่อย
จอกหน่อยสิบเก้าพัน
อืมจกใหญ่ก็เช้าหา ไปไปไป
เขาจะไปใส่ต่อ
ไปเอา หมูเอาหีบแล้วเนาะ
แล้วเขาจะไปใส่ต่อป่ะ
ไปเอาเห็ดมาป่นป่นเห็ดปวก กับกิโล
ไปเลยบอกไปเลยนะเนาะ
ซื้อกิโลจากอันนั้น
มาป่นว่าอยากกินป่นแห้งๆหาผักมาลวกพร้อม
ป่นแห้งอะไร กูป่นมือนั้นแซ่บแซ่บ
ไปพี่น้องไปสิไปหา ซื้อกิโล เอามาพี่น้องบัดนี้มา กินข้าวเด้อ
อืม
กินข้าวนำกัน มาแม่เด็กน้อยมื้อน่ะ
มาแม่ส่ง ยากนะ
สบายดีจะมีดัด จะกินป่น บ่มีหยอดกระถินเนาะ
อืมมันตัวบอกไปเอาเว้ย
เอาใส่วะ
เด็กหนัก
แก้กระเทินแก้กระเทินจัง
ปีนเอาไม่ทำ
มันแก้กระเทิน
มาอ่อนนี่บอก
ขี้รถ
มันไม่บอก
มีนะมันแก้กระเทินนะแก้เลยก็บอกแก้ดิบน้อย
จะเข้มบอก บ่มียอดบ่ละยอดบ่มี
น้อยโอ้ยย้อนเสียงดังเขาเลยนะ
มีคน
มันตุ้มนะ
มามามากิน
แล้วเก่ง
กินข้าวนั่นอยู่เพื่อน
กินบะลุตำหุ้ง
กินยังแต่แซ่บมาอยู่หลายคนเนาะ อยู่คนเดียวเนาะกินดีเป็นได้กับบ่แซ่บ
อืมนะ
ดีป่ะ
อบอันปีกเพชรเลยอ่ะตักมาให้เขาเขากินนะ กินของกินนะ
อืม เขากินดีดีเลย
ไม่หมอนะเลยบอกกินละ
ไม่เอา
อบปีกเป็ดนะ ไม่หมอนะ ตักเอาใส่ถ้วยเมื่อ เมื่อกินพุ่น
เออเขามาเอา เมื่อไปกิน
เออเมียต้องมาเอา อืมเออใส่ถุงยางเลยมันจะเบื่อแล้วยากเอาถ้วยมา เอาไปจะสู้บอกเอามาให้กูถ้วยค่ะไปกองกองเพื่อนพุ่นเบิด
อ่านเมน ไวไฟอ้นน้อยใส่ได้หรือยัง ฮะ
ได้แล้วอันนี้
เออ
ได้แล้ว
มันคือตัดพร้อมกันนะมาพร้อมกัน
เอาแน่ๆแล้วบอกอ่ะ
พูดได้จะมาได้
เดี๋ยว มันหุงเบิดละไม่ได้
ไม่ได้ลงคลิปลงขับไวไฟลงพี่น้องเอ้ย
อืมมันยังแดงอยู่อันนั้นเนาะบ่ได้
อืม
มันเขียวจังไรบ่
มันเคี้ยวเบิด
ถามมันดูอันเม่นทำไวไฟใส่ได้หรือยังวะสิ
มันเคี้ยวเบิดจังได้
เดี๋ยวเดี๋ยว มาถามเขา เนี่ยมา
คุณชื่อเดนยางไปโหลดคลิปอยู่หันอีก
เนี่ยไม่น่ามาก
อืมได้
เออ
เคี้ยวเบิดจังได้
โอ้
ใช้ตัดไปไฟกูเลยนี่ เงินกูกระจายเลย
เฮ้ย
อยากไปบริษัทเองโอ้ยเบื่อเลย
เฮ้ย
จ่ายก่อนสามมื้อสี่มื้อตลอดแต่ละเดือน
เอาเป็ดมาเป็ดแล้วบอกค่ะ เอา มาปิดเป็ดนะว่าปิดเป็ดนี่
เป็นตลอดนะเป็นโทษถามจะปล่อยให้
ก็คือที่มันเนี่ย
ยัง มันก็ถึงใส่ นี่มันถึง
โอ้ ที่มันทำกลางน้ำนะกลางเรื่องของ มัน
มันขี้ตม
ที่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 ตรงจุดเนี้ย
อันนั้นมันขี้ตมแล้วเออจังเทมองแต่มองมองมึงมองมองใส่ ไป แม่อยากใช้
ส่งไว้บ้างไปละ
บ่ได้มีเท่านี้นะ
นโมคนหล่อ
ครับผม
นโมคนหล่อไปไหนมา
ใช่ไหมจอย เขา
ตักกระเป็ด ซื้อบอกมา
เจ้า
ขอเอา ขอเอาไป
พอหมดเลย
ขอในตลาดเขาก็ให้เขาใจดี
เอาเอาเอาใบใบบัวปูดเนาะเอาไปคอนะคะ
อยากบ้าง
อยากจะหน่วยอยู่
ไปใช้สองคนมันเยอะกว่า
ไปทำสวยไปทำสวย
ไปทำล้อกันนะ
ใคร
เออ
คุณผู้สาวบ่
ไปทำสวยไปดัดฟันอ่ะ คอยเว้าคือบอกบอกคอยสิไปรถก็มีจ้างจ้างไปกลับสิบ่แม่นคนละแสนสมองค่ะ
อืม
ผมคิดภาพไปกลางสามสิบไปสามสิบมาสามสิบ
ไปใช้ก็
ภาษา
ไปดัดเขียว
ไปไปดัดแถว
ไปคลินิกดัดเขียว
อืม
สองคนทะเล
ก็ไปดัดฟันเขา
อืมไปส่งเขาแน่
เขาไม่ได้บอกอีหยังนำเลย
เขาเกรงใจเหรอ
แล้วยังบอกว่าอ่าอย่างเมื่อกี้ก็บอกเฮาก็ได้เฮาเอารถกับลุงจะเอาไปแล้วก็เอาบัตรเรามาแล้วก็ไปส่งป้าไว้แล้วเพื่อเจ้าแล้วแล้วก็บัตรแล้วแล้วก็โทรบอกให้ไปฮับสิเป็นอย่าง
เดี๋ยวนี้รถมาบาด
ไปแล้วบ่
ไปแล้วจ้างล้อไปล้อมาฮับจะได้รู้ว่าเขาสิไป
ผมดูว่าผมไม่ร้องนำได้เอาแล้ว ลองพูดจาลองลองโม้เรื่องของเขา
เฮ็ดแค่วบ่
ถ้าขยักงามขนาดเนาะ
เขายังเป็นผู้สาวอยู่เฮ็ดอะไร
ก็ได้ผัวไปเรื่องเหตุแบบนี้เป็นบ่เฮ็ดเนาะ เชื่อให้บ่เฮ็ด
บางเทื่อเขาได้ผัวผัดผู้ดับผู้ดีมันก็เฮ็ดคือเก่ามาแล้วคนมักแต่งมักเป็ด
บ่เฮ็ดแต่ สบายให้สบายเด้อ
แต่บ่เว้าดอกบ่เฮ็ด
คันได้ผัวดีก็ได้อยู่
มึงเอาได้ผัวมีหา
ถ้าได้ผัว ถ้าได้ผัวบดีแต่งได้เนอะมันก็ให้
ผัวบ่มักให้แต่งอีให้แต่งเนาะ
อ่า มันหึงมันห่วง
แต่พอดีอยู่แต่
บางคนก็มีนะ
จะอยู่แต่พุ่นน่ะอยู่แต่แถวบ้านนอกชนบทจะอยู่ในตัวเมืองได้แต่ดีอยู่แต่ว่าเจ้าสิไปเข้าหาไม่ใช่มันมีหา บ่เป็นเอาในตัวเมือง
แต่บ่เว้าดอกบ่มีหาหาใส่เฮาก็
มันแล้วอยู่บ้านเขาหาหมด อยู่บ้านแต่แล้วอยู่ใส่ก็ได้มันเขตมันบ่มีเรื่องนี้จ้ะ
เขาก็อยากงามนะ
เพราะมันมีหมดเลย
จะใส่ถุงไว้แล้ว
เขาก็ เขาก็มานี่เนาะ
ยังแบบใช่ไหม
สาว
ไว้ไม่ได้ง่ายสบาย
ไม่ใช่น้องหรอก ไม่ใช่ไม่
ถ้าเลยแมงมาใครเต็มท้องมันกินแล้ว
ใส่บ่ได้เลยเนี่ย
อืม อืม
มันบ่ทันกันหรอก เราแซ่บกินก่อน
นี่ช่วงนี้ได้ถูกเนาะ
แทนที่จะได้จะแพร่เอาไว้น้องกิน
โอ้ยมันไม่แซ่บปันใดหรอก
ผมไม่ให้ทั่วเนาะ
อืม
อืมเอ้ย
ยุบวนหรอ
เป็นนั่นนี่
แค่นั้นเอา
เนี่ยมันแซ่บ
แบ่งแล้วบ่ค่อยมากปานใด
อืม
บ่มักกินแบบนี้
บัดเอาหนึ่ง
มาไม่ชูกินเขา
กินยากกินมาก โมโมโม
มันมืด
ปลาเด้อลูก ลิ้นพี่ลูก
มึงลูกกล้องแบตเบิดกับปะจัก
ยังยัง
ยังอยู่บ่
ยังเลย
ไปเลย
เราโอนจ่าย
แค่หาข้อเข้าเรื่องนี้แค่หาที่จะโม่ก็ เดินทางผ่านไปแล้ว ยังมาไม่อยู่จะ
เล็กน้อยมันต้นน้อยอ้วนอ้วนมันใหญ่มากเข้ามาจ่อยเนาะ
มันอ้วนเนาะ
เออยังงงอยู่ส่งมาออกควง
เขาก็อ้วนคือกัน
อืม อ้วนเบิดเบือน
เลือดมัน
อีนุกเขาจะมาจ่อยจะได้เนาะอีนุก
เออปลาก่อนปลามันดีก่อน
หัวยังหยองอีนุกตอนหัวหัวฟูฟู
เออตัวนี้ที่ อ้าวมันก็บอกอ้าวของความ
ตัวใหญ่มัน
มันเข้าเข้า ไม่เข้าตัวก่อนเลยนี่แต่งตัวเองเข้าเลย
อีแค่อันอีไข่หมุก
แป้งมันเขาบ่จ่อยบ่จ่อยลงคือเด็กน้อย คือบอกเหม็นบักขามมันก็อ้วนเลยอ้วน
อ้วนแล้วสแต็กลายมึงมันกินนะ
เราขึ้นมาเยอะแล้วเขาก็ไปลองเยอะอีก
มันร้องแล้วมันแม่คุณย่านไรเด้อย่านตายใช่
กูเห็นเขาไปลองช่องก่อน เช้าอ้นเช้าอ้นนะ
นี่มันพอดี
อีข้างโคกห้าลายบอกพื้นเจ้า ของเจ้าร้อยสิบแปดโล
มันไปบอกมันโลดอีหาอ้วนนะกูญาติมันลายกูไปบอกมันเลยเด้อ กูญาติมันแท้อ้วนหน่อยนะ กูไปบอกมันบอกให้พ่อให้แม่กูกูญาติแห้ง
มองเรากิน
บอกเรื่องว่าครับเงินสองหมื่น
เอาไว้ดูไว้กิน กินมาบดเลยลูกไว้เก็บไว้กิน
มันว่าข่อยน่ะไปยืมเงินอีอ้นหน่อยละสองหมื่นเป็นหนี้ค่าเลขมันสองหมื่นบาทเดียวนี่
ใครเมา
พวกปากมาในช่องนี่แหละ เออ ไปบอกมัน บอกมันเอาเงินในกูน่ะเลยกูเอาเงินในมัน
กระยาเลย บูหูไปยังกระเบาไปเนาะบูหูยังกระเบาไป
แต่ครอบครัวมันก็เอาสิบรอด
ตักเอาเบิดเลยเนาะ
ก็เนาะ
เบิดละ
แช่ไว้ก่อนจะได้ยังเป็นล้างเนาะ
แล้วบอกมันโลดอีอ้วนนะ
เอาไว้ก็บ่มีคนกินดอก
เมื่อเช้าในห้องมาเราก็ยังเอา
บ่เออ
เฮามาขอประแดกนำเจ้าใส่
แสดงมึงเอาไปแล้วยกหนึ่งแล้วเนาะ
เขาว่า
มึงเอาเบิด
คนบอกเพื่อนจะบอกออกสื่อ
เอายันที่เจ้าที่กินเด้แล้วเขาก็จงไว้เขา
นะ
เราบอกว่าตักเอา
บอกเพื่อนให้สิเล่าเอาเพื่อนออกเราเอาเรื่องนุ่งว่าสิเป็นหยัง ว่าก็หักมันคือแพงมันก็กูพอใจกูโทษด่ารถวนน่ะกูได้สอบ อืม
ของแท้เลยพี่น้อง
อ้าวของแท้ได้เป็นของปลอมเนี่ยนี่ เห็ดกูพิดใจกูโทษด่ารถ มึงเป็นจังสั้นจังซี่กูรู้แล้วอยากเครียดอยากเครียดเชิญลืด กูตายมามาเครียด กูช่างเครียดมันมันมาง้อกูแบบนี้เออ ถ้าบ่ว่ากูเจ้ากูก็บ่เว้า
อัดไว้แล้วประตูเขาใกล้ขึ้นมา
อืม เอาเบิ่งกล้องให้ป้าเนี่ยพอแล้ว เอาสำหรับคืนนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
โอ้ย แบตกระตัดสิบนาทีพอดี
อืม อืมเอาไปบ๊ายบาย